Moonlighter แนวเกม RPG ในรูปแบบ Pixel Art ที่เราจะได้รับบทเป็นพ่อค้าในเวลากลางวัน และออกสำรวจ dungeon หาของมาขายในเวลากลางคืน ตอนนี้มี demo ในภาค 2 เปิดให้เราทดลองเล่นฟรีกันแล้วครับ ช่อง Fukdukdik ก็แค่ช่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกมเท่านั้นเอง ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการเล่นเกมออกมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ แล้วเรามาติดเกมเป็นเพื่อนกันนะครับ Moonlighter 2 The Endless Vault เป็นเกมภาคต่อที่หลายคนตั้งตารอคอย โดยเป็นแนว Action RPG ที่ผสมผสานการตะลุย dungeon และการบริหารร้านค้าเข้ามาด้วยกันครับ พัฒนาโดย Digital Sun และจัดจำหน่ายโดย 11 Bit Studio นั่นเอง โดยทางตัวเกมจะมีกำหนดวางจำหน่ายในปี 2025 ที่จะถึงนี้ครับ แล้วก็จะจำหน่ายในทาง PC Xbox Series และก็ Game Pass และก็รวมถึง PlayStation 5 ด้วยนั่นเอง โดยในภาคนี้นะครับ ทางด้านกราฟิกเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากเลยทีเดียว จากเดิมนะครับภาคแรกเนี่ยจะเป็นสไตล์ Pixel Art ครับ ส่วนในภาค 2 ที่กำลังจะมาถึงนะครับจะเป็นรูปแบบกราฟิก 3D แบบใหม่นั่นเอง โดยในภาคนี้นะครับจะเป็นเกม Action RPG และองค์ประกอบในเกมเนี่ยยังเป็นรูปแบบ Roguelite อีกด้วยนะครับ ทางผู้พัฒนาตั้งใจให้ภาคนี้เป็น Roguelite เต็มตัวมากยิ่งขึ้นครับ โดยจะมีการสุ่ม dungeon และกลไกการบริหารร้านค้าที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น จะทำให้เราเนี่ยเพลิดเพลินและก็รู้สึกท้าทายในเวลาเดียวกันนั่นเอง การต่อสู้ในภาคต่อนี้นะครับจะได้รับการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นศัตรูจะรู้สึกเหมือนว่าเป็นปริศนาที่เราจะต้องแก้ไขครับ และจะมีองค์ประกอบใหม่ๆ เช่นการชาร์จการโจมตีระยะไกล ผ่านการโจมตีระยะประชิดอีกด้วยนะ สำหรับใครที่อยากไปทดลองเล่นภาคแรกก่อนนะครับ คุณก็สามารถไปตามกันได้เลยที่ทาง Steam เพราะว่าตอนนี้เขามีช่วงโปรโมชั่นลดราคาอีกด้วยนะ เอาละครับ ต่อจากนี้เราก็มาดูgameplay คร่าวๆกันบ้างนะครับ ว่าจะมีอะไรกันบ้างใน demo นี้ เริ่มต้นนะครับ เราจะถูก Mr. Scratch นะครับขับสายไล่ส่งออกมาแล้วก็โยนเรามาที่ dungeon ครับ และ dungeon แห่งนี้เนี่ยเขาต้องการให้เราเนี่ยไปหาสมบัติมา แล้วก็เอามาขายหาเงินชดใช้หนี้ให้ Mr. Scratch นั่นเองครับ หลังจากนั้นนะครับตัวเกมเนี่ยจะสอนเราระดับแรกเลยก็คือการกลิ้งนั่นเอง การกลิ้งเนี่ยจะทำให้เราสามารถหลบการโจมตีของ monster ได้ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถข้ามฉากต่างๆ ได้อีกด้วยครับ แล้วก็ต้องพูดตามตรงเลยว่าการกลิ้งเนี่ยมันอันตรายอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราสามารถกลิ้งและตกฉากแต่ละ map ได้นั่นเอง และการตกฉากแต่ละ map นะครับก็ทำให้เราสูญเสียเลือดแบบเล็กน้อยครับ เพราะฉะนั้นจะกลิ้งยังไงเนี่ยก็ระวังกันให้ดีนะ หลังจากนั้นนะครับเมื่อคุณเดินต่อมาเรื่อยๆ เราจะเจอกับศัตรูกลุ่มแรกครับ ซึ่งศัตรูกลุ่มแรกเนี่ยก็คือกลุ่มสลาม 3 ตัวนั่นเอง ระบบจะสอนให้เราโจมตีและก็โจมตีไปเรื่อยๆจนกว่าสลามจะตายเลย เมื่อสลามตายครบ 3 ตัวนะครับก็จะปรากฏกล่องรางวัลกล่องแรกมาให้เราครับ เราก็เดินไปหยิบของรางวัลได้เลย ในที่นี้นะครับการเก็บของรางวัลเนี่ยมันจะเป็นการเก็บของที่อยู่ในกล่องสมบัติ แล้วก็เอามาใส่กระเป๋าส่วนตัวเรานั่นเองครับ อย่างที่เห็นเลยเนี่ยเราจะมีช่องที่จำกัดนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกใช้ดีๆครับว่าเราจะเอาไอเทมชิ้นไหนกลับไปขายบ้าง หลังจากที่เราเก็บของสมบัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบจะให้เราเนี่ยไปที่ map ต่อไป หลังจากนั้นเราจะได้พบกับการใช้ skill ใหม่ครับ จะเป็นการยิงปืนในภาคนี้นั่นเอง ซึ่งภาคแรกนะครับผมเป็นคนเล่นมาแล้วส่วนตัวนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมันไม่มีการยิงนะครับเนาะก็จะมีแต่การฟันอย่างเดียวแล้วก็กลิ้งหลบอย่างเดียวเลยครับ แต่ว่าภาคนี้เนี่ยมีการยิงปืนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยโดยมี stamina สีเขียวทางด้านล่างนั่นเองนะ หลังจากนั้นตัวเกมจะสอนเกี่ยวกับการ Rapture ครับ ซึ่งการ Rapture เนี่ยจะเป็นการใช้ท่า finish จบ monster นั่นเอง เมื่อตี monster ไปสักระยะหนึ่งนะครับ ใน monster บางประเภทเนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์สีม่วงที่ตัวหลอดเลือดเลย ถ้าหลอดเลือดเขาถึงครึ่งหนึ่งนะครับ เราสามารถหวดเขากระเด็นออกไปได้เลย ก็ไม่จำเป็นต้องตีมอนจนเลือดหมดถูกไหมก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีเลยทีเดียว แล้วก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เมื่อเราจบ wave wave หนึ่งแล้วเนี่ยเราสามารถ travel ก็คือไปด่านต่อไปได้เลย อาจจะมีบางกรณีนะครับที่มันมีทางแยกให้เราเลือกครับว่าเราจะไปทางไหน ในที่สุดเมื่อเราเดินต่อมาเรื่อยๆนะครับเราก็ได้เจอกับ potion แล้วนั่นเอง ในที่นี้นะครับถือว่าเป็นของขวัญที่ล้ำค่าในเกมนี้เลยทีเดียวครับ เพราะว่าอะไรใช่ไหมครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยถ้าเมื่อเพื่อนๆตายแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะเสียของหมดเลยนะ คือไม่ได้ของอะไรติดไม้ติดมือไปเลยครับ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังให้ดีนะครับ หลังจากที่เราผจญภัยไปสักระยะนะครับ ทางตัวเกมเนี่ยก็จะให้เราเนี่ยได้รับ pendant หรือเครื่องรางนั่นเองทำให้เรานะครับสามารถ warp กลับบ้านได้ครับ และก็ทำให้เราเนี่ยรอดพ้นวิกฤต และก็เอาของขวัญที่เราได้จากการล่า monster ลง dungeon เนี่ยไปเปิดร้านค้าขายของต่อไป หลังจากที่เรา warp กลับบ้านนะครับ ทางตัวเกมเนี่ยจะส่งเรามาที่ร้านค้าที่เมืองนั่นเองครับ เมื่อเราเดินมาที่ร้านค้าประจำนะครับ ระบบจะได้สอนเกี่ยวกับการขายของให้เราครับ ว่าเราจะขายของอะไรยังไงได้บ้างเนาะแล้วก็ในที่นี้เนี่ยภายในภาค 2 ที่แตกต่างจากภาคแรกนะครับ จะไม่สามารถตั้งราคาสินค้าได้ครับ ในตัว Moonlighter ภาคแรกนะครับ เราจะสามารถตั้งราคาสินค้าได้ว่าชิ้นนี้เราต้องการขายเท่าไหร่ ชิ้นนี้ต้องการขายเท่าไหร่เนาะ และระบบเนี่ยจะมีสมุดบันทึกให้เราดูด้วยครับว่าชิ้นไหนเนี่ยที่ถูกต้องนะครับ ราคาไหนที่พอเป็นไปได้ลูกค้าพึงพอใจไหม แต่ว่าในสัดส่วนของภาคนี้นะครับ ราคาสินค้าเนี่ยจะถูกล็อกไว้แล้วครับ และตัวเราเนี่ยจะมีระบบอีกระบบหนึ่งก็คือเป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้า จะเป็นการ booster สินค้าให้ราคาแพงขึ้นครับ หรือว่าเป็นการใช้เสน่ห์ของเราพูดคุยกับลูกค้าแล้วก็เพิ่มมูลค่าสินค้านั่นเอง ถือว่าเป็นระบบที่เพิ่มเติมเข้ามาในภาค 2 แล้วผมรู้สึกว่าค่อนข้างชอบเลยทีเดียวครับ และในภาคต่อนี้นะครับในร้านค้าเนี่ยจะยังมี perk อีกด้วยนะ ในที่นี้เนี่ย perk เนี่ยจะคอยบอกสถานะครับว่าเราสามารถใช้ boost อะไรเพิ่มเติมได้ยังไงบ้าง หรือว่าใช้เสน่ห์ charm ของเราเนี่ยเพิ่มในส่วนไหน หรือว่าจะเพิ่มมูลค่าสินค้าเฉยๆก็ย่อมได้ครับ เท่าที่ผมลองเล่นมานะครับมันจะมีการ boost ค่อนข้างหลายรูปแบบอยู่เหมือนกัน ถ้าคุณมีสินค้ามากมายขายไปเรื่อยๆนะครับก็จะมี perk ให้อัปเกรดเรื่อยๆเลยครับก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว และนี่ก็คือระบบการ craft ชุดและก็อาวุธภายในเกมนั่นเองครับ เพราะว่าตัวเกมนี้เนี่ยไม่ใช่เกมค้าขายเพียงอย่างเดียว แต่ว่าเป็นเกมที่เราจะต้องไปตะลุย dungeon สู้กับ monster อีกด้วยนะ เบื้องต้นนะครับเราจะมีสิ่งของที่ชื่อว่า Sun Eater ครับ แล้วก็ในการ craft ชุดหรืออาวุธต่างๆเนี่ยเราจะต้องใช้เงินในเกมอีกด้วย จากที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับว่าชุดกับอาวุธเนี่ยจะมีค่อนข้างหลายขั้นและก็มีหลากหลายมากมายเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าตัว demo จะปลดล็อกให้เราไปถึงไหนนะเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็ยังเล่นไม่ได้ไกลขนาดนั้น แต่คิดว่าตัวเกมเต็มเนี่ยก็จะมีเยอะประมาณนี้เลย หลังจากที่เรามีอาวุธเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไปลุย dungeon กันได้เลย และนี่ก็คือ gameplay จริงเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือเราสามารถเริ่ม dungeon แล้วก็ออกไปเจอมอนแบบหลากหลายเลยครับเพื่อนๆจะต้องเคลียร์ wave มอนแต่ละตัวครับพูดให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือเราจะต้องจัดการ monster ทั้งหมดนั่นเองเนาะถ้าเราจัดการ monster ทั้งหมดเนี่ยเราถึงจะไป wave ต่อไปแล้วก็ไปพื้นที่ต่อไปได้นั่นเองครับ พอเราจัดการ monster wave แรกได้นะครับกล่องสมบัติก็จะถูกเปิดออกครับในที่นี้เนี่ยจะมีสมบัติบางชิ้นครับที่มีสัญลักษณ์อย่างที่เพื่อนๆกำลังเห็นเลยมันมีสัญลักษณ์ทำลายล้างอยู่ครับพอเราเอาไปวางแล้วเนี่ยสิ่งของที่อยู่ตามสัญลักษณ์เนี่ยมันจะถูกทำลายไปนั่นเองครับก็ถือว่าต้องระมัดระวังดีๆนะแล้วก็ลองเช็คดีๆนะครับไม่งั้นเนี่ยของที่เราต้องการเนี่ยจะหายไปได้แบบทันทีทันใดเลยนะ และนี่ก็คือรอบที่ผมตายครับพอผมตายแล้วเนี่ยเราก็จะสูญเสียของไปนั่นเองถ้าเราเลือกที่จะเริ่มเล่นใหม่แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากสูญเสียของนะครับก็ให้เราเนี่ยกลับเมืองแล้วก็เอาของไปขายได้ครับแต่ว่าของที่จะเอาไปขายเนี่ยมูลค่าจะลดน้อยลงนั่นเองก็ถือว่าการตายในเกมนี้ค่อนข้างโหดหินอยู่พอสมควรเลยนะ อีกหนึ่งระบบที่น่าสนใจสำหรับเกมนี้นะครับก็คือการที่เราเนี่ยมี perk อยู่2อย่างครับในตอนนี้นะครับคุณจะสามารถอัพ perk สำหรับไปตะลุย dungeon ได้และคุณจะยังมี perk สำหรับการค้าขายในร้านค้าอีกด้วยนะเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าเราซื้อเกม1เกมแต่ว่าได้เล่นถึง2เกมเลยทีเดียวผมก็เลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆเท่านั้นเองครับ แล้วในตัวเกมนะครับจะยังมีระบบ cosmetic อีกด้วยนะนั่นแปลว่าตัวเกมเต็มออกมาเนี่ยเพื่อนๆจะตกแต่งร้านค้าของเราได้อีกด้วยครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ครบครันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการล่า dungeon เป็นการหาของและเป็นการมาขายของและตกแต่งร้านค้าของเราครบเครื่องในเกมเดียวครับถือว่าน่าสนใจมากๆเลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Moonlighter ภาค 2 ผมรู้สึกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวครับแล้วก็เป็นการอัปเกรดภาพและก็งานกราฟิกจากภาคแรกแบบมากพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดตัว demo ไว้ทางด้านล่างคลิปนะครับแล้วก็หวังว่าจะชอบกันนะผมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ช่อง Fukdukdik ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ